มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้าย ด้วยน้ำตาย ไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
และโปรดจงจำไว้
ทำไมต้องเสียใจ
เพราะเราทำตัวเราเอง
รักก็คือรัก
หลงก็คือหลง
ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
เพราะฉันนั้นเป็นวาน
ที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายจากลงไปใต้ทะเล สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เพลงเบาๆสบายๆยามค่ำคืนนะคะ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม้บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมโดยพิษร้ายที่ทำลายเธอ
ปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เหลียวแล ปล่อยฉันต้องตาย
และฉันคงต้องยอม
ให้เธอ น้ำลายใจสลายร้องไม่เป็น แต่ชอบค่ะเพลงนี้ รักก็อ้าวยัง <laughs> รักก็คือรัก หลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล สวัสดีทุกๆคนเลยนะจ๊ะ มินร้องเพลงให้ฟังกันนะคะ ไม่เข้าใจ ที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ วันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล วันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลาย จบแล้วค่ะ นะคะ จบแล้วแชร์ก่อนเนาะ แชร์ให้กับตัวเองหน่อยเนาะ สองทุ่มครึ่งนะคะสวัสดีตอนสองทุ่มครึ่งด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะก็ เข้ามาทักทายน้องมินเช่นเคยนะคะ สวัสดีใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ นะจ๊ะเดี๋ยวมินขอแชร์แป๊บนึงเนาะ อ่าร้องเพลงอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวขอแชร์นิดนึงนะสวัสดีสวัสดีพี่รัตนาด้วยนะคะสวัสดีแล้วขอหนึ่งแชร์ให้กับน้องมินด้วยนะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราขอแชร์สักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยววันนี้มินจะมาคุยในเรื่องของเอ่อ การดูแลนะคะรักษาเส้นผมนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ขอแชร์นิดนึงนะคะอยู่กันก่อนเนาะทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้นะพี่รัตนาทำอะไรคะพิมพ์คุยกับน้องมินหน่อยทำอะไรอยู่ตอนนี้จ๊ะสวัสดีด้วยนะคะ อืม มาเจอเจอกันทุกวันเนาะเมื่อวานเมื่อวานสัญญาว่าจะไม่มาจะไม่มามืดจะไม่มาค่ำเพราะแสงมันไม่มีแต่ว่าวันนี้ติดภารกิจนะคะทั้งวันเลยนะคะสรุปก็มามืดแต่ มาดีกว่าไม่มาถูกไหมคะนะมาเจอกันนะในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวมินขอแชร์นิดนึงเนาะแต่ว่า เครื่องนี้ จ้าพี่รัตนาสวัสดีจ้าสาวนิววินคนสวยขอบคุณมากๆเลยเนาะสาวนิววินสวยทุกคนนะคะ นะ กดช่วยแชร์ให้น้องมินหน่อยนะคะทุกคนจะได้เข้ามานะเดี๋ยวมินจะได้คุยทีเดียวนะคะ คือวันนี้นะคะในหัวข้อไลฟ์ของมินนะคะก็คือ มินอยากจะมาแนะนำนะคะวิธีการดูแลเส้นผมที่วันนี้ใครใครที่รักเส้นผมบ้างนะคะใครรักเส้นผมบ้างนะคะเข้ามานะคะเดี๋ยวมินจะเล่าให้ฟังนะว่าต้องดูแลเส้นผมอย่างไรเพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยมีเส้นผมที่แบบ รับรองเลยว่าอ่า ดีแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวมินขอแชร์อีกสักสองกลุ่มเนาะสองกลุ่มนะคะวันนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุยเลยเนาะเดี๋ยวใครเข้ามาทีหลังก็มาย้อนดูก็ได้นะจ๊ะ ไปไหมเนี่ยแชร์ได้ไหมเนี่ย โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราคุยกันไปเนาะคุยกันไปแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งปันกันไปนะคะก็วันนี้นะคะ มินนะคะก็อยากจะจะมาคุยในเรื่องของเส้นผมเมื่อสักครู่ที่บอกนะคะแต่ว่าก่อนอื่นอยากจะเท้าความนะคะนิดนึงนะคะว่าถ้าวันนี้นะคะ คุณลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่คุณเจอคนที่แบบ หน้าสวย แต่ผมไม่สวยนะคะกับกับคุณเจอคนที่หน้าไม่สวยแต่ผมสวยนะคะบอกได้เลยว่า บุคลิกบุคลิกลักษณะของการที่เราได้สัมผัสหรือได้เห็นนะคะแบบ first impression นะคะครั้งแรกเลยนะคะสมมติว่าคุณมองคนสวยปุ๊บอืมคนสวยปั๊บแต่แบบ ผมเขาแบบ ดูแบบแห้งเสียแบบไม่มีสุขภาพผมที่ดีเลยมันดูแบบมันไม่ดึงดูดอะแต่ถ้าเกิดคุณเจอคนที่แบบเขาไม่ได้หน้าตาสวยหรอกแต่แบบหุยทำไมผู้หญิงคนนี้แบบ ผมสวยมากแบบผมยาวสลวยมีน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะอ่ะอันนี้เลยมินถึงบอกเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยเส้นผมเนี่ยมาอันดับหนึ่งแบบ เอางี้ดีกว่า หน้าเนี่ยคือเอางี้ดีกว่าคนเห็นหน้าคือหน้าสะดุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะแต่บอกได้เลยว่าผมกับหน้าเนี่ยคือคุณต้องแบบมาตีคู่กันเลยอะคือถ้าเกิด ถ้าแบบหน้ามาสวยแล้วผมมาสวยด้วยยิ่งแบบคูณแบบทวีแบบ คูณคูณสิบคูณร้อยเลยถูกไหมคะอืมจ้าสวัสดีค่ะพี่เพนเข้ามาแล้วหนึ่งแชร์ให้น้องมินด้วยนะจ๊ะมาทักทายกันนะจ๊ะวันนี้น้องมินอาจจะแสงน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่า เราไลฟ์กลางคืนเนาะไฟก็แบบนะมันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเราได้เจอเจอกันนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมินคุยต่อถ้าวันนี้เราถามว่าอ่ะเราเจอคนที่แบบผมสวยมันมีบุคลิกที่ดีถูกไหมคะแล้วมันก็จะดึงดูดนะมันจะมีเสน่ห์เพราะว่าส่วนใหญ่คุณสังเกตไหมคะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะจะไว้ผมยาวนะคะหรือถ้าเป็นผู้หญิงที่ไว้ผมสั้น เขาก็ต้องดูแลเส้นผมเช่นกันเพราะว่าผมเนี่ยมันเป็นแบบส่วนหนึ่งของร่างกายที่มันจะเสริมดูเสริมบุคลิกภาพให้กับตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะซึ่งวันนี้มินบอกได้เลยว่าคือผู้หญิงทุกคนอ่ะส่วนใหญ่นะอ่าแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็ ส่วนใหญ่จะทำสีผมถูกไหมคะพอทำสีผมเนี่ย มันจะทำให้เราแบบอ่าอย่างคนทำสีผมเนี่ยหน้ามันจะสว่างถูกไหมคะคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครได้ดูในในไลฟ์มินเนาะมินก็คือคือเป็นคมผมทองเนาะผมสีทองหน้าเราจะดูแบบสว่างแล้วก็ดูแบบดูเด็กอืมเด็กลง แต่พอเราแบบมาทำสีผมให้มันเข้มขึ้นเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันก็ drop หน้าเราลงแต่ถามว่ามันแล้วแต่คนชอบว่าเออเราเราเป็นคนที่แบบสีผมไหนแล้วบุคลิกเราเป็นยังไงแต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นค่ะมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณเป็นผมสีหรือเป็นผมที่แบบ สีสว่างหรือสีดำแต่คุณต้องเป็นเส้นผมที่แข็งแรงและเป็นเส้นผมที่ไม่เสียใช่ไหมคะต้องไม่เสียต้องไม่แห้งต้องไม่แตกปลายแล้วก็ต้องดูมีน้ำหนักอืมถ้าเกิดว่าคุณจะทำสีผมนะอะอย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่มินทำสีผมเนี่ยผมมินก็คือเป็นสีทองแต่ว่าเราก็ดูแลเส้นผมคือผมก็คือมีน้ำหนักไงคือมีน้ำหนักแล้วมันก็สลวยแค่นั้นเองนะคะวันนี้ที่มินอยากจะมามาแนะนำนะคะมาแบ่งปันสำหรับคนที่รักเส้นผมนะคะบอกได้เลยว่าผมผ่านการทำสีหรือไม่ได้ทำสีแต่คุณอาจจะมีสภาพเส้นผมที่มันแบบมันไม่ไหวอะ่ะคือแบบมันขาดมันหลุดร่วงมันมันไม่มีน้ำหนักมันชี้ฟูมันทุกอย่างอะ่ะที่เรารู้สึกว่า เราต้องทำการฟื้นฟูสภาพเส้นผมให้มันกลับมานะคะวันนี้นะคะมินบอกได้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยมินมีสินค้านะคะของบริษัท Neo Winner ซึ่งอยากนำเสนอจริงๆเลยเพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่จะต้องซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเลยนะคะ นี่เลย วันนี้แนะนำนะคะทุกคนค่ะ เราเราแค่เราแค่อยากบอกเราอยากแบ่งปันนะคะวันนี้ใครสนใจนะคะก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามานะคะที่มินแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายได้แต่ว่าวันนี้มินเล่าก่อนว่า ไฟมาไหมเนี่ยอ่ะโอเค ไฟมันมืดไปแล้วมืดไหมคะทุกคนอืม อ่ะเดี๋ยวมินเล่านิดนึงนะคะว่าแชมพูนิววินอ่ะเขามีคุณสมบัติอย่างไรนะคะบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้คุณรักเส้นผมแล้วคุณใช้ยาสระผมแล้วมันรู้สึกว่าทำไมผมมันร่วงเยอะจังยิ่งสระก็ยิ่งร่วง นึกออกไหมคะคุณเวลาคุณสระผมในห้องน้ำคุณสังเกตไหมคะถ้าเวลาคุณสระเนี่ย บางคนเนี่ยโหร่วงเป็นกำกำกลาวๆออกมาเลยอ่าแต่มินจะบอกเลยว่าแชมพูนิววินเนี่ย คุณสมบัติอันดับแรกของเขาเลยเนี่ยเนี่ย เขาช่วยในเรื่องของการเนี่ยเราสระได้อย่างบ่อยครั้งแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาสระแล้วเนี่ย คือหนังศีรษะของคุณเนี่ยจะไม่มีการระคายเคืองเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นแชมพูออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกได้เลยว่าเป็นว่านหางจระเข้ที่แบบมีคุณสมบัติที่แบบเข้มข้นมากนะคะใช้เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะคะบีบแค่นิดหน่อยแล้วคุณก็สระผมนะคะคุณทำความสะอาดสระผมได้อย่างบ่อยครั้งเด็กนะคะสระได้บอกได้เลยว่าจะไม่มีการไปทำลายไม่มีเคมีไม่มีสารเคมีที่จะไปทำลายเส้นผมหรือหนังศีรษะของคุณนะคะวันนี้นะคะใครที่ อยากจะดูแลเส้นผมของคุณนะคะมินบอกได้เลยนะคะว่าเส้นผมเป็นสิ่งสำคัญเลยนะที่วันนี้ที่อยากมามาแบ่งปันเพราะว่าเนื่องจากว่ามินเป็นคนที่ทำสีผมบ่อยมากนะคะผมเสียมากนะคะแต่วันนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเราหวีให้ดูนะ คุณคะ ถ้าเกิดได้มองใกล้ๆนะคะ มินอยากจะโชว์จังเลยนะคะ ผมมินนะคะ ไม่มีแตกปลายเลยสักนิดนะคะ คุณคะ หลังจากที่ใช้แชมพูนิววินนะคะ ผมมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ยืดนะคะ ผมแบบธรรมชาติเลยนะคะ เป็นผมที่แบบคุณคะดูนะคะ สปริงตัวทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนัก อืมนะคะ นี่บอกได้เลยนะคะว่ารากผมแข็งแรงมากนะคะ ตอนเมื่อก่อนตอนเราใช้ใช้ยาสระผมทั่วๆไปเนี่ย เวลาสระเสร็จเนี่ยโหผมมินนี่แบบ ร่วงเป็นกลาวเลย คือแบบเยอะมากเป็นคะเป็นคนผมหนานะว่ามันร่วงมาก แต่ว่าตั้งแต่มาใช้แชมพูนะคะนิววินนะคะ บอกได้เลยว่าผมสุขภาพแข็งแรงมากนะคะ ถ้าเกิดใครรักเส้นผมนะคะ วันนี้มินแนะนำเลยอยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแชมพูทั่วๆไปเราใช้ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เขามีแบบ สารที่มันแบบว่าอาจจะแบบไปทำลายเส้นผมคุณ หรืออาจจะบำรุงเส้นผมคุณในระยะหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงแบบเขาเรียกว่าไม่ถึงแบบภายในรากผมของคุณนะแต่ตัวนี้นะคะ เป็นแชมพูที่นำเข้าจากอเมริกานะคะ บอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆ เราใช้เองเราประทับใจนะคะ แล้วเราก็เห็นผลชัดเจนนะคะ คุณขาขวดนี้ราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ แต่มินจะบอกเลยว่ามีทั้งหมด สองร้อย สองร้อย มิลลิลิตร นะจ๊ะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ขอโทษที สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ มินบอกได้เลยว่าขวดนี้ใช้นานมากนะคะ ใช้นานมากนะคะ แค่บีบนิดเดียวนะ ใช้แบบ ถ้าเกิดใช้คนเดียวนะ สองเดือน สองเดือนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้กันทั้งบ้านนี่ก็อาจจะแบบ มันก็อาจจะต้องหมดเร็วเนาะ เพราะถ้าเรามี มีแบบพ่อแม่พี่น้องอย่างบินใช้ครอบครัวนะ ก็จะมีพ่อมีพี่สาวมีหลานนะ ก็จะใช้กัน แต่เราก็ใช้ได้นานนะ อย่างคนผมยาวเนี่ย ไม่ต้องใช้เยอะเลยแตะนิดเดียวนะคะ ก็สระได้เลยนะคะ สวัสดีคุณทิเบต ทิเบตด้วยนะคะ สายยางนะคะ และคุณกิตติมาชูราศีนะคะ กดแชร์ให้กับน้องมินด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ มินก็อยาก แนะนำนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้ที่มินเข้ามาเนี่ย มา มาพูดในเรื่องของการดูแลเส้นผมนะคะ วันนี้ผู้ชายใช้ได้นะคะ คุณขา ใช่ค่ะ พี่รัตนาบอกแชมพูมาจาก เป็นธรรมชาติจริงๆ ใช่ คุณผู้ชายค่ะใครที่ผมสั้นนะคะ ผมสั้นก็ต้องสระผมถูกไหมคะ คุณใช้แชมพูนิววินเนี่ยชโลมเลย ไม่ ไม่ใช่ชโลมค่ะ แบบเทนิดเดียวนะคะ แล้วคุณก็ทำการสระนะคะ ลูบ บอกได้เลยว่าสระได้อย่างบ่อยครั้งนะคะ แล้วก็หนังศีรษะจะแบบบำรุงให้ด้วย รากผมแข็งแรง แล้วก็ใครที่เป็นรังแคนะคะ บอกได้เลยว่าแชมพูนิววินสุดยอดมากนะคะ รังแคหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเทียบได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณรักเส้นผมวันนี้มินอยากนำเสนอเลยแชมพูนิววินราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะบอกได้เลยว่า คือมันเป็นแชมพูออร์แกนิกอะออร์แกนิกอะคือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีว่านหางจระเข้ด้วยในนี้นะมีโหเป็นแชมพูกับ conditioner ในขวดเดียวกันคุณว่าคุ้มไหมอะถ้าคุณไปเลือกซื้อยี่ห้ออื่นๆนะที่ที่แบบเราซื้อนะอะขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทสองขวดรวมกันก็ สองสามร้อย แล้วถูกไหมคะนะคุณจะต้องมาใช้แยกกันแต่อันเนี้ยค่ะมันเป็นแชมพูและ conditioner เนี่ย two in one เลยนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยเนี่ยบำรุงเส้นผมรากผมแข็งแรงอ่อนโยนต่อทุกเส้นผมนะแล้วก็จะมีค่า พี เอช ด้วยเท่ากับทำให้สภาพหนังศีรษะของคุณนะดีขึ้นนะคะเส้นผมแข็งแรงแล้วตอนนี้จะมีอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะจากออร์แกนิกวิตามิน E วิตามิน บี หก โอ้โหเยอะแยะเลยทำให้รากผมแข็งแรงเนี่ยอ่านตรงนี้เนาะเส้นผมเงาสลวยนุ่มได้เยอะมากๆในขวดเดียว จ้ะ จ้าสวัสดีพี่เก๋ด้วยนะจ๊ะกดหนึ่งแชร์ให้น้องมินด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราอยากมาแนะนำในเรื่องของเส้นผมจริงๆนะคะเพราะวันนี้ถ้าเกิดใครใครได้เห็นนะคะผมมินเนี่ยถ้าเกิดได้ดูกันในไลฟ์ก่อนๆนะผมมินจะแบบเป็นคนที่แบบทำสีแล้วผมค่อนข้างที่จะแบบเสียแตกปลายเนาะแต่วันนี้ค่ะพอเราใช้เนี่ยเนี่ยอันนี้คือผมที่แบบ ไม่ได้ยืดนะคะ ไม่ได้รีดผมด้วยนะเป็นผมที่สระเสร็จแล้วนี่ค่ะมันก็สปริงทิ้งตัวมากนะเดี๋ยวดูไกลๆนะอ่ะดูค่ะเนี่ยมันเป็นมันแบบมันเงาอะถึงเราทำสีแต่มันก็เงาเนี่ยเงาอะเห็นไหมเงาเนี่ยเงาเป็นธรรมชาติมากๆนะคะบอกได้เลยว่า ขวดนี้นะคะลองไปใช้ดูนะคะแล้วคุณนะคะคุณจะ หลงรักนะคะแชมพูนิววินนะคะอ่ะ รายละเอียดของแชมพูมีเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจหรือทัก inbox เข้ามาหามินได้นะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะในไลฟ์นี้นะคะใครที่ซื้อสั่งซื้อแชมพูนิววินนะคะมินมีนี่เลย นะคะอันนี้เป็นสินค้าที่ดีมากนะคะเป็นสินค้าที่มินใช้อยู่นะจ๊ะนะแนะนำเลยนะคะเป็นครีมหมักผมนะคะของวาสนานะคะวาสนาแฮร์สปานะคะเป็นครีมหมักผมซึ่งหลังจากที่เราใช้แชมพูแล้วนะคะใครที่อยากที่จะทำหมักผมหรือทำสปาผมนะคะวันนี้มินขอแนะนำวาสนาแฮร์สปานะตัวนี้ เป็นสรรพคุณของเขาเนี่ยเขาจะช่วยนะคะในเรื่องของเอ่อคนที่แบบยืดดัดผมยืดผมดัดผมเสียผมย้อมผมแบบ ที่มันแบบฟูนะคะขาดสภาพนะคะปรับเส้นผมนะคะให้กับคุณได้สวยเพิ่มขึ้นนะคะเหมือนคุณไปทำสปาผมนะคะแต่คุณไม่ต้องออกไปทำที่ร้านนะคะคุณต้องใช้เงินหลายร้อยหลายพันและคุณต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการที่จะอยู่เพื่อทำสปาผมให้แบบผมสวยให้ผมนุ่มมีน้ำหนักแต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณใช้แชมพูนิววินนะคะแล้วนำทรีทเมนต์วาสนา Hair Spa นะคะหมัก คู่กันแต่จริงๆแล้วเนี่ยวาสนาเนี่ยใช้เวลาหมักแค่ สองถึงห้า นาทีเท่านั้นนะคะคุณไม่ต้องแบบหมักเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงแบบบางทีคนทำงานเนาะจะไม่มีเวลาคุณใช้เพียงแค่ สองถึงห้า นาทีนะคะรับรองเลยค่ะ น้องมินการันตีเลยนะคะว่าแชมพูขวดนี้สระแล้วดีอยู่แล้วดีมากด้วยนะคะเพราะเป็นออร์แกนิกนำเข้าจากอเมริกาแล้วคุณยังได้ตัวนี้นะคะแถมในไลฟ์นี้นะคะสำหรับใครที่ซื้อแชมพูนะคะในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะน้องมินแถมนะคะเป็นสปานะคะสปาวาสนานะคะสองซองนี้ซองละยี่สิบห้าบาทนะคะแถมให้นะคะสองซองห้าสิบบาทนะคะคุณจ่ายแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะและคุณได้ไปเลยนะคะนี่ ทั้งหมดนี้เลยใครสนใจนะคะก็ ซี เอฟ มาได้นะคะ Capture ได้นะคะทัก Inbox นะคะหรือจะติดต่อมาที่มินนะคะส่วนตัวได้เลยนะคะก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะก็สำหรับไลฟ์สั้นๆนะคะวันนี้นะคะใครสนใจในส่วนของยาสระผมนะคะจะสามารถสอบถามโทรมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ว่าเอ๊ะ มันใช้ยังไงมันดีจริงเหรอหรืออะไรยังไงนะเดี๋ยวน้องมินมีรีวิวให้ต่างหากนะคะ inbox เข้ามาคุยได้เลยนะจ๊ะก็ วันนี้นะคะก็ จบแล้วนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะวันนี้มินมาไลฟ์สั้นๆเลยเพราะว่าดึกแล้วอยากให้ทุกท่านไปพักผ่อนนะคะแล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถนะคะที่จะสั่งซื้อนะคะหรือใครสนใจอยากจะสมัครนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะของบริษัท Neo Winner นะคะบริษัทของเรามีสินค้าทั้งหมดสิบหก สิบหก รายการนะคะคุณสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะจากการนะคะที่เข้ามาใช้สินค้าของบริษัท Neo Winner นะคะแล้วที่นี่นะคะเขามีแผนการตลาดที่สามารถทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ในอนาคตแน่นอนนะคะฝากไว้นะคะกับแชมพู New Win นะคะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะจ๊ะ คืนนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะแล้วจะเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เจอกันนะสัญญาว่าพรุ่งนี้จะมาให้เร็วขึ้นจะมาให้เร็วขึ้นจะให้มีแสงสวยสว่างมากกว่านี้นะคะพอน้องมินเนี่ยใช้กล้อง iPhone นะ iPhone เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นกล้องที่สดมากนะวันนี้แสงก็มีแต่ว่ามันน้อยมากนะคะทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะส่งทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ของน้องมีนนะคะขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกช่องทางนะคะที่ติดต่อเข้ามานะจ๊ะไปก่อนแล้วนะจ๊ะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า